ดพี่น้องร้อยวันพันปี
ในกอกเก่าข้างเฮือนต่ำ
บ่เคยบ่เคยเห็นขึ้นมาจากเถื่อแต่เฮิงแล้วพี่น้องบ่ได้มา
อยู่ใช้กระบุ
หาเด้นาขาเฮือน
นั่นเด้ตั้งเฮือน กอกตะแต่เก่าเนี่ยนั่งนี่ข้างเฮือนต่ำไปเบิ่งกว่า
นี่ข้างนี่
โฮดแน่ได้กระตายโฮดแน่ได้กระตาย
ของห้าน่ะแม่เขากิน กำลังงาม
ยังจะสิไปเออจะสิไปเห็นใช่ยัง
ใจ
ทำมาได้
เออคันใส่แกงแล้วพอได้อยู่ เออเออเอาเอาอะไร
มันหอม
เออเออเออ ให้เป็นตะสั่งในเหนือนังอะนะ
หมอลำเส้น หมอลำเส้น
นี่ข่าวนะขางเท่านี้เออ
คือบวมแท้
ว้าย
หน้าเท้าเขาเก็บว่าจุ่มตัวน่ะเฮียงพ้าน่ะบ่ได้มีหยังดอกมีมีหยังมาอยู่หน่อยนี่
ไม่ผมจะกินดอกอะไรนี่นะ
เงาะ
วันนี้เฮือนเราเตี้ยเลย
ของเฮาน่ะงามกว่านี้
ไปเล่าโลดเลย
ไอ้ คันจิว่า
พอเล่าเล่าโลดเลย
คันจิว่าบ่มีพยานว่าขี้ตัวก็เลยว่ามีก็เลยว่า
นี่แล้วฝนตกสะเทือนเลย
บ่เอาเด้
แบบนี้ว่า เอาไปใช่ยัง
เอาไปได้ห่วงมันจะใส่ เออ
โอ้ยเขาซื้อกินไปเท่าไรเถื่อ
มันบ่ได้แข็งบ่ หาเก็บไปแม่ในสวนอยากได้อีหยัง อันนี้ก็มากอดร้านอยู่นี่ก็จบจุจบจุอยู่
โอ้โห
เพื่อน
โอ้ยดีๆมันมีกูพอกับแม่แล้วเนี่ย
รอบรายเดือนพี่น้องเอ้ย
บ่เอา
น้องสลาขึ้นมาบ้านยายเงิง
เอายัง
เองมาเฮ้ย นี่เอ้ย อยู่ใช่ยังนี่
ขึ้นมาเอาผักอีเลิศพี่น้อง
ขี่กันอย่างรถมาจอด
มาเฮือนนั่นประตูเขารถเลน
เอายัง
<laughs> มันจ่อยฮะเว้ย มันจ่อยเท่นเอ้ย
นี่
เนี่ยไง
พอหอมเลยมาเล่า
เอาไปหยัง
ไปปลูกไว้
โอ้ยมันบ่ทันอะไรดอกคนให้กระตกเดียวนี่ อยากปลูก
ปลูกพูดลงปลูก
เอาไป
วันไหนกลับไทย
ไม่รู้วันที่สิบสองมั้ง
ที่สิบสอง โอ้ วันที่สิบสองกลับไทย
เล่าแล้วก็ปลูก พูดลงของเล่าอยู่ปลูก
เอาหุ่งกระปูกับบ่เป็นมันแดดเนาะ
ว่าทุกคนเราหดหน้าจนหงเลย
บอกห้ามอยู่น้ำพอ
อันนี้ต้องมาปลูกวางทิศลังๆเนี่ย
บอกห้ามอยู่น้ำพอ อืม
ไปอยู่น้ำปลาตุ้ยเด้อ
อืม
มาเทศยังไงมั้ง ลูกให้มาส่ง
อ่ะลูกสิมาส่งไหม
มาให้มึงเอ้ย
มาเบิ่งสองสาวบ่นี่
เบิดสาม
โอ้
ทางเขาเทศคนนี้เนี่ย
เจ๊ก็บ่อยู่
คนบัวคนบัวเมื่อเนี่ยให้ลูกมาส่ง
เดี๋ยว
ก็
ให้ให้ให้ลุงมาส่งหรือสิว่าพ่อมัน
มันหลายคนเลยเมื่อส่งดอกไง
เป็นคู่กันได้นี่สาวเอื้อยสาวน้องได้นี่
เนาะ
เออขยายพอดีสำคัญเลย
ว่า
เออ
ฝึกไปขี่รถได้
ว่าแต่เอื้อยมานี่มันอยู่น้ำเอื้อยบ่ คือเมื่ออยู่
มือเมื่อมือมา
วันศุกร์ วันศุกร์แล้วเขามาส่งนอน
เอ
เออ
วันอาทิตย์แล้วเขามาหาเอาตอน
อ
อ
แรงตอนืแรง
ม
ตอนแรกว่าติดน่ะ
อืม
เออ
เจ้าก็ต้องย่ามเจ็กเพ่งมีสบาย
ไอ้ตู้เนี่ยบ่ได้เอาบ่
<laughs> ก็ คัน คันคันจิว่าบ่มีพยานมาเฮงพะจิว่าตัวกูพะจิว่า
เมื่อไปใส่นี่เพราะน้ำเลยแหล่มึงนี่นี่นะมันอยู่ในเฮือนใหม่นี่ นี่นะย่าง
นี่นี่ย่างเขาทางนี้ไปสิพาไปเอา
ไปนี่นี่นะ
พระอีเลิศนั่นกินเพ่งอยู่
เลิศนะขอน้ำเลยแหล่มึงนี่ในข้างเฮือนใหม่
นี่นี่ย่างลาดเข้าไปนี่
พ่อได้ใส่น่ะ
เนี่ยมันเฮ็ดที่ไว้เลยล่ะ
รถป้าวันแล้วนี่ย่างเข้าไปนี่
เออนางรักตั้งแต่แหล่มึงอยู่ในเฮือนใหม่นี่มันเอาน่ะมันนี่ล่ะ
มาใช่เฮ้ย โอ้ พระเดชน่ะไม่ทาบุ่มขอน้ำเหล้าน่ะพระอีเลิศเล่างามบ่งามอยู่ อ้าวไผไผสิแสดงความสามารถ <laughs>
ไปไปยังนะ ดอกนี่ไล่แท้ บอกป้าให้ร้อย โค้งวงซุก เหยียบประเด็น
นอกนอกนอกประเด็นแล้วนอกประเด็นแล้ว
พอพักเลิกไม่ใช่พักเลิกนะ
ข่าวทางใน
ม่วงนะเขาไปปิดเอาไปเลย
ม่วงยัง
อันนี้แล้วเมื่อบ่มเอาเด้อ เมื่อบ่มกินเลย เอาพี่พอได้นะ เป็นมะม่วงนะ
มันเจ็บบ่
สบายดีพี่น้องอยู่นี่แห่งทุกคน
อืม โหดมาด้วย
เอาเสะก่อนเลยเนาะ
จะไปดูที่ป้าเนี่ย
เอามันสุกมันสุกนี่มา มันเหม็นเหือเหม็นไข่ป่าบ่ฮะ บ่บ่บ่
ก็เกลือกัน ไม่ได้กิน
ไป
ไม่ได้กินอะไรบนเนื้อดังนะ
ไปเลย
เนื้อดังเลยตืดๆอยู่
เอาเลยแม่นั่ง ทิ้งไอ้บะม่วงนี่นะนั่ง
เนี่ยย่างไปแล้วแล้วเลี้ยวซ้าย
ม่วงแอปเปิ้ลมึงได้ก็เอามาหำก็มันสิเป็นตะกินบะม่วงแอปเปิ้ลนะ
มันหล่นเลยได้หน่วยหนึ่งเขาเอามากินเลยเด้
สุกบ่นะ
เออมันบวมมันหล่นเฮาวันย่างมาแล้วเห็นมันหล่น
เบิ่งสิปิดให้ซับสิทิ้งมาบ่มเลย
ไอ้เปิดนะ
อันนี้มันบะม่วง
หาแล้วหาแล้วไปเลย ฮะ หลังสวดสวดมาพี่น้องเลย ไอ้เจ้าบ่มีพยานว่าขี้ตัว เลยว่ามีซะ มีมาเป็นกินบ่ได้ซะบ่ นี่แหละนี่
เจ้าก็เด้งเด้งมาแล้วถามแม่ประเคนมาแม่ประเคนเห็น
ไหน
ไปงูบุญให้มาแบกคอนำ
นั่งที่นี่ ไปแล้ว
กว่าบ่ไปเสือ
เนี่ยละกายมากินนะ เขาเนี่ย
กินเผือเดี๋ยวมาสิ
กินกับหยังนะ
ถือ
ข้าวทองหรืออีเลิศ
ข้าวทอง
เออข้าวทองคือคันว่าอีเลิศนี่ บ่บ่ใส่แนวแล้ว
ประดัน ให้ฝนตกอีกจักเถื่อสองเถื่อให้แม่มินเอามาให้
อืม
ปลูกอยู่หลุมมันก็ยังสิได้กินแม่พอมัน
ซื้อ เออซื้อซื้อจานเท่าไหร่ก่อนละห่วงค่ะ
ห้าสิบพัน
โอ้จะว่าไอ้แหย่อยู่ตัวเห็นในตลาดนะจ๊ะ ซื้อจักจานค่ะ
จานเดียวแหละ
อืมหลายเติบบ่
เออมาเติมเลยโอ้ ไปใช่แหละ
ป้าบางม่วงแอปเปิ้ล ไม่เท้าเอิ้นอืม
ป้ากลับมาบ่
โอ้ป้าเพิ่นปิดให้นะ
ใช้ละลายด้วย
ใจลายก็จะขึ้นได้เท้า
โอ้ยมันแบบ ไปสิมกกินอยากกินมก
อืม
แมวเทนซื้อมาตอนนี้นะ เธอแกงไง
ยังบ่ทันได้กินปีนี้เพิ่นมันแพงเลยก็เลยหยุดเห็นอำเหยาะอยู่เหมือนยุบเดียว
มันก็พอกินอยู่
อืมเจ้าเจ้าอื่นบ่จักมื้อน่ะเพิ่นแต่เจ้า
มันมีสองเจ้าแม่ไก่แม่ไก่ซื้อมาให้
เออ มื้อน่ะเพิ่นเจ้าเดียวเอาเหยาะอยู่
อืมก็กินกันเต็มเนาะ
เท่านี้
เวียดเมื่อเบิดแล้วไปเฮ็ดเฮือน
หึ
ไปเฮ็ดเฮือน ครัวเพิ่นหาอย่างนี้เนาะ
อืม
โอ้ย เฮือนแม่ก็มี ของร้านที่โตบ่
วายห้องน้ำน่ะรู้ว่าห้องนอนเฮา
เนาะ
ก็กระเบื้องห้องน้ำแล้วนะงามติดพาน่ะเฮามัก เออ ป้าโถแล่นสวดๆอยู่สวนแม่ใหญ่เขียวพี่น้อง <laughs> ป้ากองลอกหลอน
นี่นี่มาใส่ถุงเอา สองสี่หกเมื่อไรใส่กล่องพร้อมเด้อโบมเด้อ
ป้าโอ้โหอะไรก็ไปหาความพลัง ไปใส่ใส่ไป
ไออีนอนอีนอนแม่น้ำลายอยู่ อีนอนมันยางมันน้ำลายอยู่
อันนี้สุก
มึงดู ฮะ
เมื่อโบมจะกล่องโพมจะมันบวมๆจังกินคันสั่นแล้วมัน
กล่องพร้อมจะมันเด้อจะมันจะเป็นตะกินบ่แซ่บได้จะมันหอมบ่
คันสั่นแล้วบ่แซ่บได้เออ จะมันหอมพู
เก็บมาลูก
<coughs> มันอ่อนหอมๆบ่
เก็บเอา
ไปใส่กระตาโดดเฮา
ไปลูกไป เออ
ขอบใจป้าแล้วบ่
บอกอีนั่งนอน ไม่เห็นน้ำไหลน้ำลานมาอยู่
อยากกินอันมะม่วงอันนี้
อืม
จะมะม่วงนะมันอยากบ่จักมีแต่มะม่วงอันนี้ม่วงน่ะก็ยังบ่ทันสุก
ม่วงอันนี้แล้ว
อันเดียวกันบ่
เออ
อืม
มีแต่เมื่อโบมมันน้ำหอมจะกินแซ่บ
อืมแซ่บ
อืม
ให้
ให้มันบวมๆจนเนี่ยผมมันเรืองเติม
พอถามมันจะซื้อหมักม่วงยังมาปลูกค่ะ
หึ
กับหมัก สองต้น
พักกะลัดทงแล้วสุนสูงมานี่เนาะ
บ่ขี่รถจักร
เออเราหลัดโซทง
ขี่รถจักร
เราหลัดลงทงสิมาสิ
เออผมเนี่ยเห็นแน่แล้วนี่เนาะ
บ่นั่งแบบว่าอันนั้นบ่ได้แม่นเห็นแนวดอก มันมันอันนั้นเบิดล่ะบ่
มีไก่ขึ้นไปน
โอ้ยเนื้อบวมนี่น่ะคืออยากตายเข้ากันบักโดดอกห่อเมียน
อืมขี่ได้หลายกับมันโห
มาห่อเมียนอยู่ของจุของจองมันเป็นแนว
ไก่มันขึ้นไป
ยังแข็ง
บ่ทันชุกง่ายดอกมันนี่นะ
ข่าวบ่ได้เนาะมันก็ ปลูกนี่มันก็ได้กิน
อืม
ยังแข็งอยู่ มันอยู่เจาะทางเนาะ
ครับ เออก็มันบ่ค่อยสิมีอิหยังเข้ามาดอกทางนี้นะ
บ้า
ป้าป้า เบิ่งจะมาบ่มเบิ่งตัวนี้
อืม
ของงามดอกจะลงบ่มลงเบิ่ง เออมันน่าได้กินนะ
มีแต่ซื้อเอาโอ้เอาไก่
อืมตัวเดียวนี่แหละเอาเยอะๆเนื้อตาย
อืม โทรศัพท์ก็มัวลงมัวลงพี่น้องแบตมันเบิด
น้อยมันเบิดแบก
อืมมาบลงมาบลงเจ็บกระเพาะเด้
มันกินหยัง
กัดบักพริกดิบก็กะปิ
โอ้ยมัน
<laughs> กินต้มมาม่า
มันอยากเลยนะ
เออมันเจ็บอยู่ว่าพุง
เฮ้ยลุงจ่อให้กูเลยนะนี่นะฮะ
ใช่
นั่นนี่แหละให้เพิ่นเฮ็ดให้นะ
เหมือนแล้วลืมหรือว่าสนะ
อ้อมให้ละอ้อมให้เด้อเด้อ
เออนี่เออหัวนี่เออเออมื้ออื่นจังสิหายใจมาเฮ็ดให้
นี่เออให้ได้หัวนะเออ เวลาลืมนะ
เออมื้อน่ะเฮ็ดอันนี้ได้แล้วล่ะย่า มื้อเช้ามื้ออื่นเช้าสิหายใจมาอ้อมให้ดอก ป้าโทษพักกะแลนเมื่อพึบแล้ว เจ้า เจ้าบ่ทันดอก โอ้ย
ของเฮาน่ะความงาม ไม่เฮายังอยู่ในชีวิต ใบบักใหญ่ แม่เจ้าของเขา
อืมไปเมื่อบ่ได้เขาแล่นปะจะเลยเผื่อจะนำก้นเขาหอดเฮือนเลย แล่นสู้ๆอัดเลย <laughs> ค่ำแล้วพี่น้อง อ้าวสิลาคลิปก่อนเด้อจ้าพี่น้องสำบายดีจ้า